Damage โอ้โห damage พันหนึ่งเลยเหรอ แล้วทำไมตีเมื่อกี้ไม่มีเลยวะ damage เท่าไหร่ครับพี่ damage หนึ่งหมื่นนะครับทำไม damage มันน้อยอย่างวะ damage สามหมื่นแล้วนะครับ damage ห้าหมื่นนะครับผม นี่ damage หกหมื่นแล้วครับ damage เท่าไหร่อะ damage แปดหมื่นนะครับผม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด TGPHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง สามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้นสามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค โอ้โห ได้ตัวอัญเชิญเลยฮะ เออ ได้ตัวตัวสั่งเวยนี่หว่า อืม คาริน่าครับผม เอ้ย ได้คาริน่ามาแต่เริ่มเลยเหรอ วางไปก่อนดีทั้งนั้น เอาล่ะ รอบนี้มีชบาแก้ว มีคมสัน แล้วก็ลาวท็อปหนึ่งครับ แล้วทำไมพี่เขาไม่ตั้งชื่อใน YouTube กับชื่อในเกมเป็นชื่อเดียวกันวะ อืม อันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้ไม่เอา อืม คริสตัลเวทมนต์นะครับ โอ้ย อี เอ็กซ์ พี มาอีกแล้วว่ะ อี เอ็กซ์ พี อะไรกัน เห็น อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้เลยแล้วนี่ต้องต้องเหลียวเลยครับ เอาล่ะ นักดาบ จุดสูงสุดของนักดาบมีแค่ตัวสี่บาทนี่หว่า ในตัวสี่บาทจำนวนนั้นเราก็ทำกันไปหมดแล้วนะครับ ไหนตัวห้าบาทยังเหลือตัวไหนเอ่ย มันทำไปหมดแล้วนี่หว่าทุกตัวแล้วเนี่ย อวิจุ้งก็ทำไปแล้วเมื่อกี้ ตัวสี่บาทเหลือใครวะ นี่ก็ทำแล้ว อันนี้ก็ทำแล้วบ่อยมาก ไอ้ที่เขียวนี่ไม่น่ารอดอะ เหลือเทซิล่านะครับ ตัวสามบาท ไอ้ตัวสี่บาทเหลือแค่เทซิล่าตัวเดียว เห็นเขาว่าซีซั่นหน้า อี ดู ดี โอ จะปรับมา จับมาปรับมามากันเลยวะนะ เมื่อกี้ผมเอาการ์ด อี เอ็กซ์ พี ไปนี่หว่า งั้นก็ อ๋อปรับมาใหม่เหรอโอเครอรุ่นแล้วกัน อ้าวลาวท็อปหนึ่งนี่ เคยเล่นกับเขาในหมดก่อนแล้วนะแต่ว่าเขาก็ยังเล่นแองเจล่าเหมือนเดิมว่ะ อันนี้คือตลอดไปเลยใช่ไหม เมื่อก่อนเขาก็เล่นแองเจล่านะครับ แฟรงโก้สามดาวสู้อัลฟาสามดาวไม่ได้มันจะไปสู้ได้ <laughs> มันสู้ไม่ได้นะครับผม คือมันสู้ไม่ได้นั้นไม่แปลกนะครับ อุ้ยวางไม่ทัน ตัวอัลฟามันเป็นตัวที่ดูดเลือดเยอะมากเลย ตัวฟังโก้มันแค่ stun เฉยๆ damage มันเป็น damage กระจายวงกว้างนะครับแล้วก็อัลฟามันดูดเลือดแรงมากเลยนะมันจะไปสู้ได้ไงอ่ะ มันมาแทนเอ่อดีโอมอสเลยนะครับตัวอัลฟานะ
Let the battle rage on!
โอเคไหน เห็นเขาบอกว่า trick ใหม่เป็นการเล่น เฮ้ยมี มีคนเอาไปแล้วงั้นก็ช่างมันเถอะ trick ใหม่เป็นการเล่นตัวอันนี้นะครับคาจา คาจาใช่ไหม เขาบอกว่าเล่นตอนไหนก็เจอแต่คาจาช่วงนี้นะครับ เอาละเอาละเหมือนเดิมไหม รอบนี้เราจะเล่นตัวห้าบาทตัวไหนดีล่ะเนี่ย ที่เราหายหายไปสักพักแล้วที่ไม่ค่อยได้ทำก็คือตัวฟังโก้นะ เมนทอนี่ทำบ่อยเกินมาเล่นรอดได้บ่อยมากอะนาธานก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับช่วงนี้ เจอเยอะมากค่ะช่วงนี้คาจานั่นแหละ มีคนเล่นเยอะมากเลย โอ้โหโดนกำปั้นบาดังตบนะครับ อืมฟังโก้เหรอ
Let the battle rage on! I was made for destruction.
ใจนักเลงแฟรงโก เฮ้ยนักรบไร้เกงนี่หว่าแฟรงโก อูจะมาแพ้ตรงนี้ดี เฮ้ยเหมือนจะรอดนะครับ ทำไมทางฮานาบิตัวนี้มันถึกจังวะ
One step closer to the end. The weak crumble beneath my strength.
อืมการ์ด อี เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ย วันนี้มันวันดวงดีอะไรวะ กินิเวียก็เล่นบ่อยเกินแล้วเนี่ย เจอแต่กินิเวีย เอ เปลี่ยนให้กินิเวียน่าจะดีกว่า หรือว่าเราจะเล่นตามตัวห้าบาทที่โผล่มาตัวแรก ตัวไหนโผล่มาเราจับตัวนั้นเลยไหมถ้างั้น
One step closer to the end. Let the battle rage on.
สังเวยนะครับ โอ้ตัวจะได้เป็นอีฟว่ะ
I was made for destruction.
ตัวนี้เลเวลเจ็ดยังไม่มีตัวห้าบาทโผล่มาให้เล่นเลย ฮะทำไมออโรราตัวนี้เลเวลแปดแล้ววะ มีกินเวียเหมือนกันหรอทำไมแล้วเมจมันแรงจัง โอ้แพ้ครับผมแพ้ออโรราว่ะ เฮ้ยไฟลุกแล้วด้วย ไม่น่าเชื่อ เปิดเจนเลงให้ได้ครบตี้ก่อน ยังไม่ได้เปิดพรเลยช่างมันเถอะ เอาเป็นเลเวลแปดก่อนตัวนี้เลือดเหลือเยอะมากครับเจ็ดสิบสี่เลยทีเดียว โอ้โหจะคนไฟลุกนะครับ สบาย จะไม่เจอแต่คนไฟลุกวะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะมีลุ้นผ่านนะครับ เฮ้ย ผ่านเฉยเลย ผ่านได้ไง โดนดับไฟเรียบร้อย โอ้โนทันเวล เปิดโนทันเวลนะครับผม โอ้โหตัว โอ้ยพี่เอ้ย ไปเปิดตัวอื่นก็ได้ปะ เปิดให้ครบสี่แล้วกันทั้งนั้น ไม่รู้จะเล่นตัวห้าบาทตัวไหนแล้วนะมีแต่ตัวเดิมๆ เออรู้เหมือนรู้เหมือนว่าตัวอากาศที่จะโผล่มาในซีซั่นหน้าเนี่ย จะเป็นแค่ตัวหนึ่งบาทนะครับ <laughs> ตกใจมากเลยมันจริงปะเนี่ย นึกว่าจะมาเป็นตัวห้าบาทสิ อ้าวคมสันแพ้เหรอเนี่ย คมสันมากับอีลูอีกแล้วครับ ไหนได้การ์ดอีลูอย่างนั้นเหรอ อ้าวได้การ์ดนักยิงว่ะ โอ้ลาวท็อปหนึ่งไฟลุกเลยครับตอนนี้ นอนแล้วนะคะแอดไม่ไหวง่วง อ๋อฝันดีครับผม อย่าฝืนตัวเองเลยฮะ ง่วงนอนก็นอนเถอะ โอ้โห ไม่มีอะไรให้เอาเลยเว้ย กินรีเบียร์แล้วกัน โอ้ตัวห้าบาท ตัวห้าบาทที่โผล่มาตัวแรกเป็นหงอคงนะครับผม ยินดีต้อนรับนะหงอคง แล้วจะไปวางตรงไหนแล้วเนี่ย วางแทนแชทเลย อ่ะ ไป ก็ยิงหงอคงมาบ่อยจัง เออได้ซันมาซะงั้น โอเคเล่นซันเลย <laughs> โอ้ตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาก็เอาเลย มา ซันนี่ถ้าหากว่าเราเปิดคุมพลังให้ครบมันก็มันก็ดีนะครับ คาจาถึกมากช่วงนี้จริงครับถึกมาก ไม่มีไม่มีอะไรจะเถียงเลย ซันมันเล่นกับทีมคานมังกรนี่หว่า อันนี้มาทำไมวะเนี่ย อืมเย่มา อืมทีมคันมังกรนะครับเปิดไปหนึ่ง ทีมคันมังกรเปิดสอง
The weak crumble.
นักเชิญเปิดสี่ โอเคเดี๋ยวค่อยอัพเทวคันมังกรเพิ่มแล้วกัน โอ้โหโอ้โหโดน skill มอสหายไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ยจัดการมอสโคบไม่ได้นะครับ ทำไมตีกันเบาจังวะ โอเคเรียบร้อยแล้ว การ์ดเป็นสุดท้ายเป็นการ์ดสีม่วงนะครับขอให้ได้คริสตัลเวทมนต์แล้วกันนะ จะได้เปลี่ยนสายให้ซันเอออย่างนี้ดิวะ โอ้แล้วกูขายไปหมดแล้วเฮ้ย ให้ซันไปดีนี่ความแรงนะครับ แล้วขายไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห เทวคันมังกรไม่ต้องนะทั้งนั้น เจนักเลงแบงค์ครบที่ก็พอแล้ว แค่นี้ก็แรงนะฮะ เหลือตัวไหนก็ได้ว่าตัวหนึ่งบาท เอาคริสตัลเวทมนต์เจนักเลงให้กับเทวคารมังกรเอ้ยเอาให้กับซันน่าน่าจะน่าจะแรงกว่าเทวคารนะ
One step closer to the
หายโอนพรนะครับตุ๊กตาว่ะรับมือดูดเลือด โอเคอันนี้ไปก่อนไปก่อน เอาเบลครับผม
Battle rage on!
โอ้โหเกมนี้พี่มากับดวง วันนี้เรียกเรียกว่าวันนี้ดีกว่าวันนี้มามากับดวงจริงนะ เทวคารเปิดหนึ่งสองก็พอแล้วเทวคาร อืมอวิจงนะ อันนี้ให้กับโปโปไปก่อน โอเคนะครับ เราอัพเบลนะไม่รู้ว่าแค่นี้จะรอดไหมยังไม่มีดาวเลยนะ ไอตัวเซตนี้ถ้าหากว่าเปลี่ยนเอาตัวอื่นมาใส่ อืมจึงฮาเล่ครับถ้าหากว่าเปลี่ยนตัวก็คงจะเป็นเอ้ามีซานเสกมาแล้วไวจัง เฮ้ยลืมทำ skill เลย <laughs> ลืมทำ skill มอสโคปเลยครับ โอ้แพ้นะครับเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วทั้งนั้นจะต้องฟาร์มแล้ว เลือดเหลือสามสิบเก้า เฮ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ อย่างนั้นก็ต้องมีดาวสักหน่อยนะ อันนี้ไม่มีดาวเลยทุเรศมาก
May the sunlight dispel the darkness of
มีสายฟ้าเปรี้ยงปร้างด้วยว่ะ เฮ้ยทำไมตัวซันมันโผล่มา โผล่มาบ่อยนะซันโผล่บ่อยมาก มาตามคำเรียกร้องอย่างนั้นเหรอ โอเค เจอกับลานเซลอนะครับ โปโปเสกมานะครับ ไม่ได้ใช้นะ ขายไปเลย damage ซันแรงไหมถ้าหากว่าตอนนี้ก็แค่สองดาว <laughs> damage น้อยมากเลยว่ะ มีแค่หมื่นเดียวเหรอ ทุบดิทุบ โอ้ยไม่ทุบเฉย อันนี้คือซันต่อให้นะครับ ซันไม่ทุบนะครับ ยืนแอค เทวคารมังกรเปิดแค่นี้เดี๋ยวนะ ขออ่านเอฟเฟกต์เทวคารก่อน มันเพิ่ม hybrid damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์เหรอ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้นี่เยอะกว่า <laughs> จะนักเลงเยอะกว่าว่ะ อืม มีใครเล่นไหมอวิจงเอ้ย ตัวซัน โอ้ซันเหลือตัวเดียวแล้วครับ ต้องหาเคลียร์คนอื่นให้ตายไปก่อน มีใครเล่นวะเทวคารมังกร โอ้นี่นี่เอง แต่ไม่มีซันนี่หว่า ซันอยู่ที่ไหนวะ โอ้ เจอราว top หนึ่งครับผม โดน stun <laughs> ซันโดน stun ตุยนะครับ โอ้เราไปสิบเจ็ดเลย เหมือนจะไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย เราสุ่มมาเจอกับเรา top หนึ่งบ่อยมากเลยว่ะ แล้วเขามี item แช่แข็งกันสามชิ้นเลยนะ หามาจากไหนวะเนี่ย มันเพิ่มสามเท้านะ เทวคาร สามเท้าคืออะไร หรือว่าเราเอานักอัญเชิญออกไปแล้วก็จัดเทวคาร แต่ก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ
How dare you?
อืม ฟาร์มตัวไม่มาแล้วเนี่ย ชิบหาย งั้นปล่อยนักอัญเชิญไหม เปิดเทวคารดีกว่า อ้าวเปิดนักอัญเชิญอยู่ดี อุตส่าห์เปลี่ยนพรไปให้กับ ซันแล้วแต่ยังเปิดนักอัญเชิญอยู่ดี เฮ้ยเจอร่างแยกคมสันว่ะแพ้คมสันซะแล้ว อ้าวลบไปสิบสามครับเกือบตุย เฮ้ยอ้าวพลิกชนะ เฮ้ยมันชนะได้ไง มีคนตุยไปหนึ่งแล้วแล้วซันว่างไหมโอ้ว่างแล้วครับว่างแล้ว เอแต่ว่าเทวคารอันนี้
How dare you?
เราขาดซันอีกกี่ตัววะเนี่ย ขาดซันอีกสองตัวเหรอ
Play together.
ขอฟาร์มเลยแล้วกันนะถ้าหากว่าทันก็
The greatest?
ไม่ทันซะแล้วอ่ะ โอ้ขอให้รอดตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยทันแล้วครับทันแล้วถ้าหากว่ารอดนี่คือซันสามดาวแล้วเนี่ย มันเสกตัวอัญเชิญมาให้พอดีเลยครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนี่ย ตายแต่ว่าอย่าลบเยอะเกินไปนะขอให้ตายแบบซิวเสียด นี่เหมือนจะรอดนะครับ พี่อ่านคำอธิบายเนื้อหาด้วยอ๋อครับผม แป๊บนึงนะครับผมมีไฟแล้ว <laughs> เหมือนจะได้แล้วนะสามสามดาวนะครับผมอย่า ไปเลยนะครับไม่ต้องรอแล้ว โอ้ยโอ้โห แจมแจมแจม ผมแตกเอ้าคมสันไปแล้วเหรอ เฮ้ยคมสันแตกแล้วอ่ะเทวคารมังกรเปิด เหลือสองตัวเลยนะครับ ฟาร์มเทวคารให้เต็มที่ก่อน นักอัญเชิญไม่ต้องแล้วนะหากว่าขนาดนี้แล้วเนี่ย
The flames of
ดู damage ตอนตี creep เท่าไหร่ฮะ ไม่มีเลยครับ damage กินิเวียเยอะกว่าด้วยซ้ำ damage ซันน้อยมาก ไม่เห็น damage เลย กินิเวียรับจบ ตัวนี้ damage โอ้โห damage พันหนึ่งเลยเหรอแล้วทำไมตีเมื่อกี้ไม่มีเลยวะ damage เป็นพันเลยนะพี่ทำไมมึงตีเมื่อกี้ไม่เห็นตัวเลข damage เลย มีตัวซ้ำไหมเนี่ยไม่มีนี่หว่าเอาแล้วมัน มันยังไงกันเนี่ย รออัพเวลแล้วกันเปิดเทวคารให้ครบนะครับ ไหน คนที่โหดสุดตอนนี้ก็คือนักเวทด้านบนใช่ไหม ลองลงมาก็เป็นแรกอรุณนะครับ มา ตัวฮาเล่มันใกล้จะได้ตัวลูน็อกสามดาวแล้วนะ ถ้าเขาได้ไปเราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากยอมจำนนนะครับ damage เท่าไหร่ครับพี่ damage หนึ่งหมื่นนะครับทำไม damage มันน้อยอย่างวะ damage สามหมื่นแล้วนะครับ damage ห้าหมื่นนะครับผม นี่ damage หกหมื่นเลยครับ damage เท่าไหร่อะ damage แปดหมื่นนะครับผม แต่เคลียร์เกมช้ามากเลยตัวนี้ เปลี่ยนอันนี้แล้วกันชะล้าง
I'm born with talent.
สองดาวสองดาวหนึ่งดาว
Aim is impeccable.
อันนี้ก็ไม่ต้องแล้วเนี่ย เรือหลิงแล้วก็ชู่อยู่
The stars will punish you.
ลิงไปหนึ่งตัวนะครับผม โอเคนะฮะ เทวคารมังกรจะได้รับสามเท่าของพลังอ๋อครับผมครับผมโอเค เมื่อกี้คุณพิมพ์ไม่โทรที่ผมก็เลยงงมันพิมพ์ไม่เอกถูกแล้วนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวขออัพเวลก่อนนะอัพเวลเป็นเลเวลสิบแล้วค่อยวางได้นะครับเทวคารมังกร เฮ้ยเมื่อกี้เห็น damage แรงนะ damage แรงฟุบหรือเปล่า นี่ไงแล้ว damage แรงนะครับ damage damage ฟุบแน่เลย นี่อืมอย่า damage สี่หมื่นเองเหรอ ฮาร์รี่ตายไปแล้วเอาฮาร์รี่ยังไม่ตายว่ะ
The scales are not in your favor.
ฮาร์รี่ยังไม่ตายเรามีลุ้นเพนะครับเนี่ย ขอหาชูโยก่อน สู้โยโอเคนะครับสู้โยมาแล้วไปเต็มที่นะครับ งั้นก็ยืนแอคก่อนไหม เอาซันไปยืนแอคก่อน เอาซันมา capture นิดนึง โอเคครับผม capture เสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่เดิมนะลูก เอาไป capture ทำปกคลิปไงฮะโอเค มาน่าจะเต็มที่แล้วนะ
Bear the weight of the consequences.
เอาเจอกับสบาแก้วเหรอ สบาแก้วเปิดมาตอนแรกก็หล่อนเลยฮะ เจอสามห้าบาทสามดาวเข้าไป damage ไม่แค่นี้เหรอ damage สามหมื่น เฮ้ยแตกไปสองเลยครับแสดงว่าได้ลูนอกสามดาวแล้วแน่เลย คุณคิดเหมือนผมไหมผมว่าเขาได้สามดาวแน่เลยลูน็อก ไม่งั้นคงจะเอาชนะไม่ได้นะฮาเล่ตัวนั้นนะ เราจะผ่านยังไงดีวะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยดิ ไม่ใช่ลูน็อกนะครับเขาไปดันให้กับหลิง เขาไปดันหลิงเฉย ใส่ damage ให้ซันชิ้นเดียวพอนะครับอ๋ออย่างนี้เอง ไหนดูว่ามีตัว stun ไหมมีไมโนทอร์ stun นะครับ เดี๋ยวคงจะไม่ตายนะถ้าหากว่าโดนไมโนทอร์ stun เนี่ย งั้นก็ item นี้ชาล้างนะครับ ป้องกันไฮบริด โอเคลอง step นี้ก่อน อันนี้คือเป็นสิ่งตัดสินแล้วนะถ้าหากว่าแพ้ก็คือแพ้เลยนะครับไม่มีโอกาส ไหนดูดิหลิงมีคริสตัลเวทมนต์ของพลังดวงดาวด้วยนะ ดูเลือดแรงมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเขาเปิด skill ได้เร็วเราเราเราแพ้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเกือบนะครับเกือบ <laughs> หลิงมันดูดเลือดแรงมากเลยว่ะแต่เมื่อกี้นี่เกือบแล้วนะ โอเคโอ้โห
Eternal silence shall
ซันสามดาวแล้วก็อบิจุงสามดาวนะครับวันนี้ ได้ได้มาอีกสี่ดาวแล้ว ในการ อี เอ็กซ์ พี นี่เป็นอะไรที่เทพมากเลยนะสำหรับมอสโคฟนะครับ เกือบไม่รอดนะเนี่ยถ้าหากว่าเขาดันลูน็อกนี่เรามีโอกาสแพ้เยอะมากเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเขาไปดันให้หลิงเฉยป่ะ ผมเห็นเขาได้ลูน็อกสองตัวแล้วนะลูน็อกสามสองดาวมาสองตัวแล้วแต่เขาไม่ดันต่อ เขาไปให้หลิงเฉย เกมตึงมากๆใช่ตึงจริงอ่ะวันนี้ไม่เห็นคมสัน เออวันนี้คมสันไม่ไม่ติดที่หนึ่งเลย ได้ส่งคลิปเลยนะวันนี้ใช่ครับผมโอ้โหขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยติดตามมากันนานขนาดนี้อันนี้ก็ดึกมากแล้วนะ งั้นก็พักผ่อนครับทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาดึกขนาดนี้นะครับบ๊ายบายนะฮะ ผมก็จะพักผ่อนแล้วแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตัดเอาไปลงนะฮะ ฝันดีครับทุกคนฝันดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วันหน้านะฮะไม่รู้ว่าจะมาวันไหนก็มาดึกๆเช่นเคยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีฮะ